สวัสดีค่ะ พบกับที่นี่ไทย พี บี เอส กับดิฉันณัฐฐา โกมลวาทินค่ะ เป็นไปอย่างเรียบร้อยนะคะสำหรับการเคลื่อนไหวของกลุ่ม ยี่สิบเก้า มกราปลดปล่อยนักโทษการเมือง ไม่ได้ประกาศว่าจะปักหลักชุมนุมเพื่อกดดันรัฐบาลอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่อย่างน้อยภาพการรวมตัวกันของกลุ่ม ยี่สิบเก้า มกราในวันนี้ ก็พอจะเห็นภาพสะท้อนที่เกิดขึ้นนะคะ ระหว่างความสัมพันธ์ของรัฐบาลกับกลุ่มแดงที่เป็นอิสระไม่ได้ขึ้นตรงกับกลุ่มแดงส่วนกลางนะคะ เพราะว่ากลุ่ม ยี่สิบเก้า มกราก็เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ แต่น่าคิดว่าถ้าในอนาคตข้อเรียกร้องของกลุ่ม ยี่สิบเก้า มกราไม่ได้รับการตอบสนองจากรัฐบาล จะเคลื่อนไหวต่อไปหรือไม่ และจะถึงระดับที่จะเป็นอันตรายกับรัฐบาลหรือไม่ค่ะ ติดตามรายงานจากคุณวราวิช ฉิมมณีค่ะ
ไม่ใช่ครั้งแรกที่เห็นคนเสื้อแดงเคลื่อนไหวโดยไม่มีแกนนำนปช.ส่วนกลาง ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีข้อเรียกร้องปล่อยตัวนักโทษการเมืองออกกฎหมายนิรโทษกรรมหรือแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แต่นี่อาจจะเป็นครั้งแรกที่มวลชนเสื้อแดงจำนวนไม่น้อยเรียกตัวเองว่าแนวร่วม ยี่สิบเก้า มกราปลดปล่อยนักโทษการเมืองเคลื่อนไหวประชิดรัฐบาลพร้อมยื่นข้อเรียกร้องท่ามกลางความเห็นต่างจากแกนนำเสื้อแดงกลุ่มอื่นๆ
จึงขอเสนอต่อรัฐบาลว่า จะด้วยวิธีใดก็ตามที่สามารถทำได้ โปรดดำเนินการนำร่างรัฐธรรมนูญว่าด้วยการนิรโทษกรรมและการขจัดความขัดแย้ง เข้าสู่วาระการพิจารณาของรัฐสภาตามมาตรา สองเก้าหนึ่ง ภายในสมัยประชุมนี้ เพื่อแสดงถึงความจริงใจในการสร้างความปรองดองของคนไทยโดยเร่งด่วน
เอกสารที่รับเมื่อสักครู่ ผมในฐานะนักกฎหมาย จะนำไปกราบเรียนผู้เกี่ยวข้อง อะไรที่ดีที่สุด อะไรเป็นธรรมที่สุด อะไรถูกต้องที่สุด ผมจะรีบดำเนินการทันทีหากได้รับมอบหมาย
ผู้ได้รับมอบหมายจากนายกรัฐมนตรีให้มาต้อนรับคนเสื้อแดงอย่างร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงอย่างได้ขึ้นเวทีเรียกเสียงโห่ร้องจากคนเสื้อแดงสะท้อนภาพความสัมพันธ์กับรัฐบาลเพื่อไทยที่ยังประคับประคองกันไปได้ แม้บางเรื่องจะไม่เป็นอย่างที่กลุ่ม ยี่สิบเก้า มกราคาดหวังไว้สูง แต่ความสัมพันธ์เช่นนี้จะยังคงอยู่หรือในอนาคตจะเปลี่ยนท่าทีเป็นฝ่ายตรงข้าม นี่คือความเป็นไปได้ที่ก่อแก้วพิกุลทองวิเคราะห์ในฐานะแกนนำนปช.ส่วนกลางและสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย
ซึ่งตรงนี้ รัฐบาลต้องฟังแล้วก็ต้องมีคำตอบว่า จะตอบรับเรื่องนี้ยังไง นะครับ ไม่เช่นนั้นแล้ววันนี้เขาเคลื่อนมาแบบมิด แต่ถ้าเกิดเขาเคลื่อนแล้วเรียกร้องแล้ว หลายๆครั้งมันไม่ได้ผล นะครับ วันข้างหน้า มิตรอาจจะไม่ใช่มิตรก็ได้ นั่นตรงนี้เป็นสัญญาณที่รัฐบาลต้องระฟังและต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าต้องยอมรับว่าคนเสื้อแดงมันมีหลายความคิด หลายเฉด นะครับแล้วหลายวิธีการ
การดึงเวลาแก้รัฐธรรมนูญไม่ตัดสินใจเด็ดขาดหรือการแขวนกฎหมายปรองดองไว้เมื่อถูกต่อต้านหันไปเดินหน้านโยบายแก้ปัญหาปากท้องก่อน ด้านหนึ่งอาจปลอดภัยจากฝ่ายตรงข้ามแต่อีกด้านอาจจะสร้างแรงกดดันกับมวลชนของตัวเองที่ต่างจุดยืน การรวมตัวอย่างอิสระของคนเสื้อแดงโดยแกนนำที่ไม่มีชื่อเสียงโดดเด่นมาก่อนอาจจะถือเป็นการอุ่นเครื่องที่สะท้อนภาพความสัมพันธ์ในอนาคตถ้าข้อเรียกร้องถูกเพิกเฉย แต่ถ้าเร่งรัดตามข้อเสนอทุกอย่างความเสี่ยงทางการเมืองที่รัฐบาลพยายามหลีกเลี่ยงก็อาจจะกลับมาอีกครั้ง วราวิชิมณี ไทย พี บี เอส รายงาน